คุณผู้ชมครับฝนตกพรำๆอย่างนี้คุยเรื่องอะไรจะไปเข้าบรรยากาศเท่าคุยเรื่องกบล่ะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนางสาวกบบางรายก็กลายเป็นคุณนายแฮปปี้สุขีวันวิวามาหมาดๆชิงร้อยชิงล้านขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ประกาศประกาศ เนื่องจากว่าคืนนี้ได้มีองค์หญิงลอบเข้าเมืองชิงร้อยพระนคร และเข้ามาจุมพิตเจ้าชายหนึ่งแห่งเมืองของเรา
ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้ก็โชคดีตามมาติดๆเพราะเขากลายเป็น
และบัดนี้เจ้าชายของเรา ได้
โหน่งสามช่าสมาชิกถาวร
ให้สั่งให้พวกเราตามหาองค์หญิงองค์นั้น
ของแก๊งสามช่าไปแล้วครับ
ถ้าเจอเมื่อไหร่จะได้แต่งงานอยู่กินกับองค์ชายของเรา ทหารตามหาองค์หญิงเดี๋ยวนี้ฮ่าฮ่าฮ่า องค์หญิง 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 โอ้ย ลักษณะต้องเป็นองค์หญิงแน่นอนเพราะว่าองค์หญิงเนี่ยจะต้องมีกิริยามารยาทเรียบร้อย จะเป็นองค์หญิงใช่ไหม เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างสมแล้วโอ้โหสมแล้วสมแล้ว โอ้ย
เราจะบอกให้ท่านรู้ ที่ท่านตามหาองค์หญิงที่เคยจมพิษกับเจ้าชายที่เป็นกบใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะให้เล่าเหตุการณ์ไหม
ไหนลองเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้สิว่ามันเป็นยังไง
เมื่อคืนนี้ข้าเดินเล่นที่สวนอุทยาน เสร็จแล้วพระองค์ท่านซึ่งเป็นกบข้าเห็นกบซึ่งมีรูปร่างเลอโฉมมากข้าก็เลยเอาปากไปจุมพิษปากกบเท่านั้นแหละท่านเอ๋ยท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนจะมีฝนทะเลมีคลื่นเล็กน้อย
นี่ อยู่กรมอุตุไง
เสร็จแล้วพอเราจูบปากท้องฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้าง ไอ้เปรตไอ้เปรต
เดี๋ยว ไม่ใช่นางนาค
เสียงนี้มันใช่เรียกไอ้เปรตละ
นี่แสดงว่าเจ้าเป็นองค์หญิงใช่ไหม
แน่นอนข้าต้องมาสยุมพรกับองค์ชายของท่าน
ทหารเราเจอแล้วองค์หญิง
ข้าคือองค์หญิง
นึกแล้วข้าพเจ้า
เดี๋ยว ขออภัยนะคะ
มีอะไรเหรอ
ตามมาทำไมนะยาย
ยายที่ไหน องค์หญิงค่ะ
นี่องค์หญิงจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ถ้าเป็นองค์หญิงจริงไหนลองเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้สิ
นี่องค์
เมื่อวานนี้ตอนประมาณตี 1เจ้าชายไปจูบพี่ฉัน ที่กลางป่าตอนฝนตก
ตอนฝนตก
หนูไปจูบเจ้าชาย เป็นกบมันเป็นกบ
องค์หญิงได้ไปจูบปากเจ้าชายพอจูบปั๊บ
ฟ้าผ่า
อีนา ชอบทำเสียงนี่ดิ
ฟ้าผ่า
จูบปุ๊บแล้วเป็นไงเนี่ย
ภูเขาระเบิด
องค์หญิงที่ไหนยัง
องค์หญิง
เดี๋ยวจะตบลังน้ำเลยเดี๋ยว
ก็องค์หญิงจริงๆตัวนี้
นี่องค์หญิงตัวจริงอยู่นี่ หยุดคำพูดนี้นะ
มึงละหยุด แกละกลับไป
ถ้าไม่กลับฉันจะเรียกทหารมาตัดคอแก
ไม่กลัวหรอก
ทหาร ทหาร พระเจ้าสามหาว นี่คือองครักษ์พิทักษ์หญิงนี่คือแม่ทัพผ่านมาแล้ว12 ปันนา
โอ้โห
และนี่คือ ทหารเอกคู่พระทัยของฉัน สลับโอ้โห มึงนี่น่าปลดเกษียณนานแล้วเนี่ย ไม่น่ามาลบทดทอนอายุตัวเองเลย
เราก็ไม่กลัวเราก็มีทหาร
คำพูดเจ้าน้ำเหลืองเจ้าไม่น่ามีอำนาจเลยเรียกทหารมา
ทหาร ออกมา
เฮ้ยนี่มันหน่วยคอมมานโดนี่หว่า
ทหาร
เราไม่ควรถอยไปเลย
ไม่กลัวเราไม่กลัว
ถอยพวกเราเตรียมตัวลุยเลยถอยไปได้ทำไมอ่ะเอาเป็นเจ้าหญิงได้ไงอ่ะฮะ
เฮ้ย เอา
อย่าทะเลาะกัน
เจ้าหญิงได้ไงอ่ะ
อย่าทะเลาะกัน
ไม่ได้ นี่องค์หญิง
อย่าหยุดอย่าทะเลาะกันเจ้าชายเสด็จแล้ว
ท่านคือเจ้าชายกบซึ่งไปเมื่อคืนนี้ใช่ไหม ถ้าใช่แล้วกรุณาถอดหน้ากบออกด้วย
วาจาของเจ้าสามหาว
โอ้ยพูดได้ด้วย
เจ้าอยากตายเจ็ดชั่วโคตรหรือไง
โทษเดียว
ใครที่จูบข้าแล้วทำให้ข้ากลับกลายเป็นร่างคน
หม่อมฉัน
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 เพคะ
หม่อมฉันเนี่ย
อย่าไปมองมากนะฝันร้ายหม่อมฉันเพคะเมื่อคืนหม่อมฉันเดินไปในสวนอุทยานพระองค์
ฮะ
อุทยานหลวง
กี่โมง
กี่โมงประมาณตีหนึ่งเศษ
เวลาเดียวกัน
เสร็จแล้วพระองค์ท่านเป็นคางคก
กบเคโลเคโล
หน้าท่านไม่น่าเคโลเลยหน้าท่านเนี่ยและหม่อมฉันก็จูบปากพระองค์ท่านยังไงเพคะ
ไม่จริงอ่ะไม่จริง
หม่อมฉันต้องแต่งงาน
ไม่จริงอีฉันน่ะจูบปากกระหม่อมโอ้โห
ท่านนี่แหละเจ้าหญิงตัวจริงเพคะ
โอ้โห ตั้งใจเล่นมาจากบ้านเลยครับ สมก็เป็นน้องใหม่ไฟแรงจริงๆ
เดี๋ยวดิ แค่นี้แหละเจ้าหญิง ตั้งแต่มีรูปขึ้นนี่คึกใหญ่เลยนะ ถ้าเป็นเจ้าหญิงจริง ต้องร้องเพลงคู่กับฉันได้
โอ้ยทุกเพลงครับผมใช้ทุกเพลงเลย
โอ้ยได้ทุกเพลง
เพราะก่อนที่เขาจะจูบฉัน เขายังร้องเพลงคู่กับฉันคนละท่อนเลย
ใช่ผมฉันร้องได้ไหมคะ
อ่ะถ้าใครร้องตามข้าได้หรือคนละท่อนแสดงว่าคนนั้นเป็นองค์หญิงตัวจริง
ร้องเลยไหมคะ
ดนตรี
โอ้ย ลองได้ลองได้ ฟังอีโทก็รู้แล้วเพลงอะไร
ได้เราลองได้ ปลิวลมพัด ดอกคำใต้กลุ่นหอมละมุนโชยกลิ่นละไม ร้องต่อ โอ้ละเนอเจ้าดอกคำใต้ จะบอกนะใครใครว่ารักเราได้ สู่สวรรค์ บัดซบไม่มีใครร้องตามฉันเลยแสดงว่าไม่ใช่เจ้าหญิง
มันลงได้ไงมึงเอาหมดแล้วอ่ะ
เหลือไว้สักท่อนสิ
ใครปิดไฟวะ เอางี้ดีกว่าถ้าใครเป็นตัวจริงตัวปลอมเดี๋ยวให้จูบน้องข้าซึ่งเป็นพระอนุชาของข้า ถ้าใครจูบปั๊บน้องชายข้ากลับกลายเป็นคนอย่างข้าคนนั้นคือเจ้าหญิงตัวจริง
แสดงว่าอนุชาเจ้ายังมีกบอยู่
ยังเป็นกบอยู่
เรียกออกมาเลย ข้าขอคนแรกเพราะข้ามั่นใจ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนทีละคน1
สอง
3
อ้าวน้องกบนั่นเองเอ้ยไม่ใช่ครับจะให้เหมาะควรจะเรียกว่าคุณนายกบมากกว่า
นี่เหรอโอ้ยอยู่สบายเลย
แม่ คุณนายกบนี่อย่าไปยุ่งกับเธอเลยครับเพราะ
อย่าเล่น
จูบได้
ว่าเธอนั้นมีเจ้าชายในชีวิตจริงซะแล้ว
ของสูง
ทำไมเล่นอย่างนี้ล่ะครับ
ทำไมล่ะครับ
โอ้โห อันนี้ห้ามแตะต้องเลยนะครับ
อ่ะ
ของสูงเลยครับ
ว่าทำไมอ่ะ
เมื่อก่อนยังเล่นด้วยกันอยู่เลย
อย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ
เห็นอยู่หลัดๆแน่รวยซะแล้วกบเอ้ย รู้งี้
เดี๋ยวแล้วบอกว่าเป็นกบจริงๆอันไหนอ่ะ
มีกบจริงๆก็มีอ่ะอยู่ข้างในนี่
แหมนะ
อ่ะ
อุ้ย
นี่
คุณผู้ชมครับ
ไหนล่ะ
นี่อยู่ด้านนี้โอ้ยไปหลบ
นี่คือเจ้าชายกบ พระอนุชาตามท้องเรื่องของเจ้าชายหม่ำ
โอ้
ซึ่งจะมาให้เจ้าหญิงเท่งกับเจ้าหญิงโหน่งนั้นจูบดูซิว่าจะกลายร่างเป็นเจ้าชายหรือไม่
นี่เหรอเพคะ ไม่หรอกผมฉันไม่เอาหรอกผมฉันกลัวเพคะ
อ่ะมา
ไม่เอา
เฮ้ยจับลากเข้ามา
ไม่ อย่า ไม่เอาฉันไม่กล้า
จวบเขาให้เจ้าหญิงเท่งจูบแล้วครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตัวปลอม
ทีนี้ถึงตาเจ้าหญิงโหน่งบ้าง
เจ้าตัวปลอม จับไอ้โหน่งไว้
น้องขอ
อ้าว จับไว้
น้องกลัวจริงๆ
อ้าวเล่นมาสารภาพอย่างนี้ก็เข้าทางสิครับอย่างนี้คงมีเรื่องสนุกแน่คืนนี้
เฮ้ย จับมันไว้ ล็อกมันไว้ เอาให้มันจูบแต่จะไม่ยอม
ไม่ยอม
อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยถ้าไม่ยอมเอารูปมันลงเอาโหน่งช่าช่าออกเลย
นั่นมีการขู่กันด้วยครับคุณผู้ชม
เปลี่ยนคนเอาแปะ
มัมครับ
เอามาแปะขึ้น
มัม
อะไร
หารูปลองเหรอ
เอารูปลง
กระแท่งกินก็ได้
โอ้โหทุ่มทุนสร้างขนาดนี้ถึงจะสมเป็นน้องใหม่สามช่าตัวจริงครับ
ยอมแล้วโอ้ยเพิ่งขึ้นนะ
อีกเลย
มานี่ ล็อกไว้เฮ้ย
ทีมงานเริ่มไม่แน่ใจครับว่าแกกลัวจริงหรือแกแกล้งกลัว
อ่ะเป็นการต้อนรับน้องใหม่แล้วกันวันนี้นะเอาเฮ้ย เอากระบะมา
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับรับน้องใหม่ทั้งทีมันก็ต้องเต็มยศกันนิดหนึ่ง
อ่ะเอาละนอนลง
ในฐานะต้อนรับน้องใหม่แก๊งสามช่าแล้วก็เลยรับน้องใหม่แบบ
อ่ะ
สุด
จูบกบ
ๆ
เอาตัวเดียวพอตัวเดียวพอเดี๋ยวเขามีป้ายเขามีป้าย
หยอกล้อกันนิดๆหน่อยๆครับพอหอมปากหอมคอก่อนที่จะถ่ายรูปร่วมกันในฐานะน้องใหม่คนล่าสุดของแก๊งสามช่าอ้าวแล้วคุณหม่ำทำอะไรครับนั่น
มันล่วง มันล่วง
ถือดีๆดิถือดีๆ
มาบอกกูมึงดิ พักสหายอีกมากมายเลยนะครับที่มาช่วยกัน
เนื่องจากตอนซ้อมนะไม่มีใครบอกมาก่อนครับและคุณโหน่งแกก็เป็นคนขี้เล่นครับเลยตามเลยไปเลยแล้วกันเพื่อเป็นการฝึกความกล้าหาญครับ
เอาปรบมือให้โหน่งนะครับต้อนรับโหน่งด้วยนะครับ